อ่าวันนี้ผมก็มาถ่ายนะพี่ จริงๆวันนี้เป็นคอนเทนต์พระที่แพงที่สุดในร้านที่เอามาเนี่ย
โอ้ยตายแล้วนี่
เนี่ยมาเอาเอาแค่ที่ตู้โอ้พอดีเลย
ที่ตู้ นี่ครับเพิ่งเพิ่งมาเอ็กซเรย์ครับผม
เพิ่งเอ็กซเรย์มาด้วยอันนี้เป็น
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
โอ้เอาแล้วไง เอาแล้วไงนี่ดวงดีมากเลยไม่กล้าจับเลย มากล้องมาเลย นี่พระองค์โอ้ยเป็นสิบล้านนะครับ
ตรงนี้ก็ครึ่งร้อยล้าน
ขึ้นร้อยเพราะว่าด้วยสภาพใช่ไหมสภาพอย่างนี้ไม่เจอเลยนะ
ใช่ครับโดยสภาพ
จริงๆไม่อยากให้พี่ดูเลย
อ่ะไม่ดูก็ได้
อ่า
เอาเหรอ อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมไม่อยากให้ดู
เอาเอาเรื่องจริงเลยนะ เอาไปให้ลูกใส่ได้พี่
โอ้โห ลูกผมเล็กขนาดนี้เลยเนี่ย
เอาเอาสองร้อยแล้วกันซื้อมาร้อยแปดสิบ
ไม่ ซื้อมาเพื่อ
อ๋อของตุ๊กตา
อ๋อจะอ๋ออ๋อ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านนะครับ ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจเงียบๆนะ ตลาดก็จะดูเงียบๆนิดนึงนะครับ แต่ถามว่า พระลงไหม ผมว่าถ้ายังเป็น ค้าหลักเนื้อหลักๆ เกจิยอดนิยมผมว่าสวยๆไม่ลงนะ แต่พระหย่อนๆอาจจะมีสวิงสวิงบ้างนะครับ ตามเศรษฐกิจนะ แต่พวกเนื้อทองคำเนื้อนาคนะ พวกเนื้อเงินรุ่นยอดนิยม พวกพระ limited ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวกจัมโบ้หนึ่งพวกตะกรุดเงินทองทั้งหลายพวกนี้ราคาไม่ลงนะ นะครับ แต่สภาพสภาพ drop ๆหน่อย แล้วก็เป็นพระออกออกไปทางย่อยๆหน่อยนะ ที่จะว่าราคาสวิงลงนิดนึงนะ อ่ะ วันนี้ เงียบๆนะก็เลยคิดว่า จะเดินตามตู้นะว่า สายตรงแต่ละตู้เนี่ย มีพระรุ่นไหน แพงๆบ้างอยากเห็นไม่รู้ บางเจ้ามีนะ แต่ไม่ได้เอามา ก็เอาเท่าที่มีก่อนแล้วกันนะ ในตู้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีเจ้าไหนบ้างแต่ ร้านแรกเลยนะ ต้องเป็นร้านผมก่อนเลยนะครับ อ่า พระที่แพงที่สุดในร้านของผมวันนี้นะครับก็จะเป็น จักรพรรดิของพระปิดตาแล้วนะครับก็เป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับจำนวนการสร้างไม่เกินห้าสิบเจ็ดองค์เท่านั้นนะครับ อ่า ส่วนมูลค่าพร้อมตลับองค์นี้ก็สี่ล้านกว่าบาทครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นพระที่มูลค่าสูงที่สุดในร้านนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าจำนวนการสร้างห้าสิบเจ็ดองค์เนี่ยถามว่า เหลือสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้ไม่กี่องค์เองนะ ต้องผู้มากบารมีเท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสได้ครอบครองครับ เป็นพระหนึ่งรุ่นนะที่ต้องมีบารมีจริงๆนะครับถึงจะมีไว้ครอบครอง อืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามากันเยอะไหมเดี๋ยวเอาเท่าที่เท่าที่เจอก่อนดีกว่านะว่า ใครมีพระ รุ่นไหน ที่แพงที่สุดในร้านมั่งจะมีรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับมีร้านไหนบ้าง บางคนก็ร้าน ยู เอส ซี มั่งอะไรมั่งก็มาเดินเล่นนะครับเดี๋ยวผมเจอสายตรงผมจะ ดูทุกคนเลยว่าพกพระแพงสุดนี่รุ่นไหนบ้างครับ สวัสดีครับน้องอาม โอ้โหนี่เหลือแค่นี้เองอ่ะ นี่ขายดีนะเหลือน้อยมาก
ไม่เหลืออะไรแล้วดีกว่า
อืมจริงๆวันนี้พี่มีคอนเทนต์ ขอชมพระแพงที่สุดในตู้
โอ้โห
โอ้แต่นี่ขายไปจะหมดแล้ว
หมดแล้ว ตอนแรกมีนัทนะเมื่อกี้เลย
อ่ะ
ก็เพิ่งน่าจะเพิ่งขายไปแล้ว
โอ้แต่นี่ก็ทีเด็ดนะเป็นย่อยที่ติดรางวัลที่หนึ่งหมดเลยนะครับ อ่า ไม่เป็นไรราคาไม่เท่าไหร่เอาขอแพงสุดในตู้เนี้ยขอชมหน่อยครับเพราะว่าน้องขายเหลืออยู่ไม่กี่องค์แล้วไม่ถึงสิบองค์แล้วเนี่ย
แพงสุด เอาเป็นสองสายแล้วกัน
อ่า
อ่าผมมีสองสายให้ดู
ทุกได้ทุกสายได้ทุกสาย
อ่าสองสายให้ดู ปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะน่าจะต้องเป็น เนี่ยแหละล้อแม็ก
อ่าน้องแม็กแชมป์
แล้วก็พลาดไม่ได้เลยตอนนี้
หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลา เรียนเหนือดวง
เฮ้ย โอ้ยอย่างงาม โอ้ยอย่างนี้มูลค่าอะไรครับตอนนี้
อย่างนี้ถ้าซื้อขายกันแบบปกติเนี่ย ห้าถึงหกหมื่นบาท
โอ้ นี่ขนาดทองแดงนะ
ทองแดงครับ
โอ้แต่ผิวอย่างนี้นี่
ผิวนี้ไม่เจอกัน
ผิวอย่างนี้ก็ต้องอัพไปอีก
อัพไปอีก
อืมอุ้ยแต่สวยแต่สวยครับ โหไม่น่าเชื่อนะ ทองแดงห้าหกหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ ใครยังไม่มีก็มาติดต่อน้องอาร์มได้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่ส่วนนี้ เนื้อนวะแชมป์นะ อ่า
อย่างนี้ก็น่าจะประมาณสักสามหมื่นสามหมื่นห้าโดยประมาณครับโดยประมาณ
อ่าตอนนี้ก็อยู่สามหมื่นกว่าบาทครับผม
ห้าประมาณ
โอเคขอบคุณครับ
โดยโดยสภาพปกติขอบคุณมากครับ
โอ้โหต้องบอกเลยนะตอนนี้หลวงปู่ศิลา ต้องมาตู้มงคลหกเก้านะเขามีมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมเจ้าอื่นกัน
โคตรหลุดอ่ะ
ครับ
อะไรอ่ะ ไปไปเล่นที่อื่นมาสนแถวนี้
สวัสดีครับ ดูดูไว้นั้น
ว่า
ร้านนี้
อืม
ไม่ใช่ไล่แต่ผมนะลูกค้ามาก็ไล่นะร้านเนี้ย
เฮ้ยรับแต่ลูกค้าผู้หญิงรับแต่ลูกค้าผู้หญิง
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ่ะ
ว่า
วันนี้
ครับผม
ทำคอนเทนต์ไว้ว่า ไม่ได้บอกให้เตรียมตัวด้วยขอชมพระที่แพงที่สุดในร้านหน่อยครับ
เลือกก่อนช้อปปิ้งก่อน
โอ้โห
ช้อปปิ้งก่อน
อยู่บ้านเนี่ย
ทำทำใจยากอยู่บ้านอ่ะ
อยู่บ้านไม่เอา
อ๋ออยู่ในร้านเนี่ย
เอาที่นี้ที่มี
แพงสุดตอนนี้เหรอปลดหนี้เกสร
โอเค โอ้นี่สอน
นี่ปวด คอปวดคอใครดีพี่โจใครมาปวดคอเลยอ่ะ
อืม
ปลดหนี้เกสรแพงสุด
เฮ้ยพี่ตุ้ยปวดคอเนี่ย
โอ้จะคอ อันนี้ขายไม่ไม่ตอนนี้ไม่ขายแพงครับผมไม่ใช่มหาเวทครับ
อ๋ออันนี้ไม่ขายแพงเอาองค์นี้ใครสนใจก็เจ็ดหมื่นนะครับติดต่อเพจบัญชานะครับ
เจ็ดหมื่นเนี่ย
หกหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าโอน
เออ
ตลับ
โอนก่อน
ตลับ
เอาตลับอย่างเดียว อ่านี้เป็นปลดหนี้เกสรนะครับ อ่า พร้อมตลับเพชรนะครับ องค์นี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
สี่แสนนิดๆครับ
สี่แสนนิดๆครับ
เอ่อถ้าเพจใหญ่ต้องมีเลขหก
พวกไลฟ์ที่มีคนดูสี่ห้าร้อยคนอ่ะ
มาผม เอาผมผม
หกแสน
ผมผมขายลูกค้าก็สี่กว่าแต่ขายก็หกแสนครับ อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับผัมครับ
คร บ
อ่าใครสนใจชมพระเครื่องสวยๆก็มาที่ตู้นี้ได้นะครับ
บัญชาหลวงปู่โต
บัญชาหลวงปู่โต๊ะ
ขอบคุณครับผม
ต้องต้องนับนะเพราะพระสวยไม่ออกมา
อ่านี่ก็อีกหนึ่งคนนะ
มีนักสะสม
พกพกพกอะไรมามั่ง
เฮ้ยไม่ได้
นี่ผมผมเหมือนโจรปล้นมากเลยอ่ะ
ที่คอ ที่คอที่คอนี่ไง
อันนี้เอาสวย
เออ
โอ้มหาเสน่ห์ใบลาน
เออเอาสายสองให้อ่ะ
อืม
เฮ้ยตรงนี้สวยนะเราได้ราคาดีมา
สองแสนนะยังไม่อยู่
ลองแผนเอาไม่อยู่อยู่แล้ว แผนพี่ตู่เสียราคาพระหมด
อ่ะอ่ะองค์นี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
อ่ะ ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่ได้ให้เปิดให้บอกราคา
ราคา ถึงกว่า
อ่ะพระเฉพาะพระก็สามแสนกว่าแล้ว
นี่ในคอมีเส้น
นะ
ในคอมีเส้นโชว์ให้หมดดิอ่า
เส้นเส้นแมวเยอะเยอะเกินไหมเดี๋ยวเขาหาคนบ้าพกพกอะไรเยอะพกห้อยอะไรเยอะ
ผูกโต๊ะนั้นเลย
เฮ้ยแนะนำอะไรวะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่า
แนะนำ
โชว์หน่อยเออ
พระลูกศิษย์หลวงปู่โตนะเข้ามาใหม่
นี่
พระชัย พิธีดีใช่ไหมโตพระชัยนี่พิธีดีจริงๆเล็กๆย่อยๆเนี่ยแต่
อ่า อ่า อันนี้อะไรสายฟ้าหรือเป็นยง
นี่สายฟ้าสายฟ้าเป็นเป็นยงเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวเราฝากเฮ้ยพระชัยฮะพิธีดี
สายฟ้า อ๋อ
ย้อนคนด้วยโชว์ด้วยโชว์ให้หมดแต่สามโมง
คนเราเขาตดแตก
อ่านี่ก็เป็นนักสะสม อีกหนึ่งท่านนะครับที่เก็บสวยๆ
เก็บซ่อนซ่อนอยู่ข้างใน
ผมเจอพี่โจไววิน
สวัสดีครับ
ในกระเป๋ากับในคอ
ในกระเป๋าไม่มีอะไรพี่
เอาวันนี้ไม่ได้พงในคอห้อยอะไรครับ
ไปหมดแล้วครับ ในคอห้อยองค์ประจำก็ ปลดหนี้ครับ
โอ
ปลดหนี้เกส้รแจน้ำมนต์กับ ตะกรุดเงิน
อืม
แค่นี้พี่ อันนี้เป็นองค์แรก ๆ ที่ได้มาแล้วก็ขึ้นคอมาสี่ปีห้าปีแล้ว
อ๋ออันองค์นี้ห้อยประจำเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ไม่สวยแต่พุทธคุณ ไม่ได้เหมือนหน้าตานะครับแช่น้ำมนต์
เออแต่แต่จริงๆ ถ้าใช้บุรุคุณนะ เราใช้สภาพไหนก็ได้นะถ้าเก็บสวยก็เก็บ
จริงพี่ ใช่ครับพระใช้กับพระสะสมก็เป็นอย่างนั้น เราใช้พุทธคุณไม่จำเป็นต้องสวย
ครับ
แต่พุทธคุณไม่ได้ไม่ได้ลดหย่อนกันแน่นอน
ครับ นี่ครับเฮงๆพี่ นี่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 พี่อู้พี่อู้
ดูพระเหรอพี่ตู่
ในกระเป๋ากับในเสื้อ
เอาในเสื้อแล้วกัน
อ่ะในเสื้อ
ในเสื้อมีมีหน้าหลังวันนี้วันนี้ห้อยองค์เล็กๆ ข้างหน้าเป็นนี่ครับ ปกที่ที่ที่อ่าเลี่ยมเดิมจากวัด
เฮ้ย ปกนวะ
ใช่
อ่าปกนวะเลี่ยมเดิมนะครับ
วัดแล้วข้างหลังเป็น อ่า
อ๋อยงบนเนื้อเงิน โอ้
เอาไว้ข้างหลัง
นี่ชอบพระองค์เล็กๆนะ เป็นไงพุทธคุณ เหมือนกันหมดเล็กใหญ่
ใช่ครับ
จะเนื้อผงเนื้อโลหะ
ใช่
ขอให้เป็นหลวงปู่นะครับพี่
หัวเราเราศรัทธาก็โอเค
อืม โอเคขอบคุณครับเออคนนี้คนนี้ยังไม่ได้ดูพระบนคอเลยนะ
วันนี้ไม่ได้ห้อยมาครับ
ฮะ ไปไปไปลืมไปลืมไว้ที่ไหนเปล่า
หลุด
ฮะไปลืมไว้ที่ไหนเปล่า นี่ตะกรุดเงินให้เมื่อกี้ห้อยสองคนสามคนเลยนะตะกรุดเงิน
คุณตะกรุด
ตะกรุดเงินตะกรุดเงิน
อ่า มีมีมีดไหมเขาบอกตะกรุดเหนียวเผื่อเผื่อคลิปนี้จะได้ดัง
กันไกลกันไกลได้ไหมกันไกลได้ไหม กันไกล
องค์
โอเค
กรีดได้ไหม
องค์องค์กลางไม่ให้ดูครับ วันนี้เปลี่ยนมา
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ อ่ะเราเจอสายตรงอีกสองท่านเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาห้อยอะไรกันนี่ไปมาคอนเทนต์ก็เปลี่ยนแล้วเนี่ย จากจะเอาพระแพงสุดในตู้ไม่มีใครอยู่เลยก็กลายเป็นพระบนคอแล้วเนี่ย ฝนตกกลับกันหมด สวัสดีครับ อันนี้พี่โมนะครับ
สวัสดีครับ
ห้อยรุ่นไหนอยู่พี่นี่เปลี่ยนคอนเทนต์แบบสดๆเลยนะเนี่ย
วันนี้ห้อยเหรอครับ ก็จะมี เหรียญรุ่นแรกลมดำครับ
เฮ้ยนี่เนี่ยตัวจริง
แล้วก็ล็อกเก็ต รุ่นแรกครับไข่เล็ก
โอ้ยแต่ส่วนใหญ่สายตรงจะไม่ค่อยพลาดเรื่องล็อกเก็ตนะส่วนใหญ่จะ มีห้อยไว้ใช้
ใช่ครับ
โอ้โหเจอคู่นี้ไปก็หลายตังค์แล้วนะครับหลายแสนแล้ว โอเคขอบคุณ
ล็อกเก็ตที่ขาดติดขาดตัวไม่ได้เลยครับ ต้องห้อย
เนาะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยเขาบอกขาดตัวไม่ได้ผมก็เช่นกันเนี่ย เห็นปะต้องมีล็อกเก็ตนะครับ
นะครับผมพี่ตู่
เอ้าไปไหนแล้ววะ
เดือนจัด
เออ ในกระเป๋าก็มนคอ เอาโชว์โชว์โชว์ซะหน่อย
ยันดวง ส่วนในกระเป๋าผมก็เก็บแค่
อ๋อยันดวง คนนี้สภาพสวยนะอันนี้ออกช็อกโกแลตเลยนะ
ใช่พี่ มันยศ เล็กนวะครับ
เนี่ยเห็นไหมมาพันทิปบางทีไม่ใช่มีแต่ตามตู้นะเดินจี้เหมือนผมนี่ก็ได้ผ้านะครับ อุ้ยพยศเล็กนวะ นี่ไงบางคนถึงบอกว่าทำไมผม ผมเดินทำไมผมไม่เห็นพระเลยนี่เนี่ยเนี่ยต้องจี้อย่างนี้ครับนี่
อันนี้จะเป็นพระคงใหญ่พระคงเล็ก
โอ้ยคงใหญ่คงเล็กอันนี้สิบสามพิมพ์หลักนะครับ โอ้ยองค์หนึ่งมีเกือบสามแสนนะ ขอบคุณครับพี่จานเนี่ย ผมมองแล้วไปประมาณนะเดี๋ยว ไปมาไกลเป็นคอนเทนต์แบบจี้บนคอเลยนะ จี้บนคอเลยว่าใครห้อยปู่โต๊ะรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปร้านหนึ่งนะร้านนี้ เรียกร้านระฆังแปดนะครับก็จะมีเป็น เป็นผู้ใหญ่นักสะสมในวงการที่ค่อนข้างจะเป็นทางผู้ใหญ่เลยนะครับ มาเปิดร้านเดี๋ยวเราไปชมว่าร้านเนี้ย มีปู่โต๊ะไหมและมีเกจิไหนบ้าง
ถูกมากนะ
และพระแพงที่สุดในร้านที่วางอยู่ตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ถูกเลยก็สวย โอ้ ก็เห็นเขาเขาตั้งเจ็ดเก้าพันยังมีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่านี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ บอกเลยมีสายยอดนิยมทุกสายบอกเลยขอให้เป็นพระยอดนิยมเกจิยอดนิยม อ่าวันนี้ผมก็มาถ่ายนะพี่ จริงๆวันนี้เป็นคอนเทนต์ พระที่แพงที่สุดในร้านที่เอามาเนี่ย
โอ้ยตายแล้วนี่
เนี่ยมาเอาเอาแค่ที่ตู้โอ้พอดีเลย
ที่ทุ นี่ครับเพิ่งเพิ่งมาเอ็กซเรย์ครับผม
เพิ่งเอ็กซเรย์มาด้วยอันนี้เป็น
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
โอ้เอาแล้วไง เอาแล้วไงนี่ดวงดีมากเลยไม่กล้าจับเลย มากล้องมาเลย นี่พระองค์โอ้ยเป็นสิบล้านนะครับ
ตรงนี้ก็ ครึ่งร้อยล้าน
ขึ้นร้อยเพราะว่าด้วยสภาพใช่ไหมสภาพนี้ไม่เจอเลยนะ
ใช่ครับโดยสภาพ
นี่เป็นบุญเป็นบุญกับช่องผมมากนะมาจังหวะพอดีเลย
นี่ก็เพิ่งได้มาวันนี้เลยครับได้มาแล้วก็เอ็กซเรย์เลยครับ
ครับ โอ้ยตาย อ่าแล้วก็นี่ดู ก็จะมี เกจิยอดนิยมทุกสายปู่โต๊ะก็เยอะนะครับ องค์พ่อก็เยอะหลวงปู่ทิมก็เยอะโอ้โหคือง่ายๆเลย
พระหลักยอดนิยม
เกจิยอดนิยมทุกสายครับสำหรับร้านนี้ องค์ไม่ธรรมดานะอ่ะนี่ก็ร้านระฆังแปดนะครับใครมาพันทิพย์งามวงศ์วานต้องมาชั้นสองนะลองมา เยี่ยมชมร้านนี้ก็จะเจอพี่สิงห์นะครับประจำการอยู่หน้าร้าน
ครับผม
อ่า
ขอบคุณครับผมรับซื้อรับเช่านะครับผม
ครับ
พระใหม่ก็เล่นนะครับไม่ใช่พระเก่าอย่างเดียว
เออ โอเคขอบคุณครับพี่สิงห์ขอบคุณครับ
<laughs> ชั่วโมงนี้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆไม่อยากให้พี่ดูเลย
อ่ะไม่ดูก็ได้
ตั้ง
อ้าวเหรอ อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมไม่อยากให้ดู
เอาเอาเรื่องจริงเลยนะ เอาไปให้ลูกใส่ได้พี่
โอ้โห ลูกผมเล็กขนาดนี้เลยเนี่ย
เอาเอาสองร้อยแล้วกันซื้อมาร้อยแปดสิบ
ไม่ ซื้อมาเพื่อ
อ๋อของตุ๊กตา
อ๋อจะอ๋ออ๋อ อ๋อที่เขามีขายอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่ผมจะมาสัมภาษณ์พระไม่ต้องไม่ต้องฟังกันแล้วพระ
ผมเลิกเล่นพาแล้วครับผมขายตุ๊กตาครับ
ตัวตน เอาขอชมพระหน่อยครับ เอาองค์ทีเด็ดที่สุดราคาแพงที่สุดที่ติดตัวอยู่ตอนนี้
นี่ครับ
อะไรวะ
พระล่วง
แล้วผมถือผมต้องจ่ายไหมเนี่ย โอ้ล่วงไปแล้ว
ล่วงไปแล้วด้วย
พระล่วงครับ
ไม่มีวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ล่วงไปแล้วหาไม่เจอแล้ว
วันนี้ไม่กล้าซื้อครับ
บนคอดีกว่าห้อยอะไร
อ่าบนคอเหรออันนี้ขายจริงเหรอ
เอ้า ปิดตาหลังเต่าปิดตามหาลาภ น้ำเต้าวัดปากน้ำโอ้โห
แค่นี้พอแล้ว
แค่แค่สององค์พอ
อ่าองค์นี้ดูด
องค์นี้ดูด
องค์นี้ปล่อย
องค์นี้ปล่อย ดูดดูดปล่อยปล่อยปวดหัวกับคนนี้มากเลย โอเคขอบคุณครับพี่ นี่ก็ตอนแรกจะไปถ่ายพระที่แพงที่สุดในร้านนะแต่รู้สึกร้านยังไม่ค่อยเปิดนะครับก็จะไปเจอจี้นำตัวก็เลย ได้ดูพระบนคอมั่งนะพระที่ร้านมั่งครับก็ค่าเขากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า อี พี หน้าเราจะจะมาอัด อี พี อะไรกันเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไลฟ์สดทุกวันพุธและที่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ ใครจะส่งพระมาประเมินราคาทางไลน์ได้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับไว้พบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ